นัตถิกุโตอันโต ที่นี่อันบทที่สี่ โซห้างนูนะ อิโตกันตวาโยนาระ โซห้าง นูนะอิโตกันตวาโยนิงลัทธานามานุสิง วัดัญญูศีลสัมปันโนกาห้ามิกุสลังวะหุพะหุง เรานั้นน่ะเมื่อได้พ้นจากนรกนี้ไปแล้วได้กำเนิดเกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่ประมาทเหมือนที่เป็นมาแล้ว เราจะถึงพร้อมด้วยศีลเราจะสร้างกุศลให้มากมูลแน่นอนว่า นี่การกล่าวคาถาบทสุดท้ายนี้มีลักษณะยิ้ม ทั้งที่ถูกไฟไหม้ในโลกอย่างแสนสาหัสนะ มียิ้มขึ้นมาหนึ่งนั่นความยิ้มนั่นความหวังที่จะเกิดได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เหมือนจะมาเกิดในวันพรุ่งนี้นั่นทำให้เขายิ้มเพราะ